ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Philos Gamer กับ game Puppet Doll game นี้เป็น game ผีบนมือถือ ดูจากหน้าเมนูแล้วไอตัวนี้มันน่าจะเป็นตุ๊กตาผีสิง <laughs> เพราะว่ามันแวบๆหายไปหายมา โอเคเราจะมาเล่นกัน Puppet Doll ตุ๊กตาผีสิง อะไรวะ เปิดไม่ได้ โผล่มาก็เจออย่างนี้เหรอ เจอมันนั่งอยู่หน้าหน้าประตูแล้วก็กลางบ้านอย่างนี้ด้วยนะ อ่ะเปิดไม่ได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ให้มันมีประตูสองบานนะ บานนี้กันนะ เอาเฮ้ย มันกลับกลับมาที่เดิมอ่ะ เฮ้ย ตู้ห้องน้ำเปิด สำรวจในห้องน้ำ เครื่องซักผ้าเครื่องห้องน้ำนี่ใหญ่กับห้องนอนเลย ตัวนี้ก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม อย่าบอกว่ามัน game มันเป็นอย่างนี้ เฮ้ย ตุ๊กตาหายไปแล้ว เป็นภาพของมันจะเป็นภาพ ภาพ ค้นพบรูปภาพถ่าย ของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง จะเดินเดินมาทางนี้ดูบ้าง เฮ้ย ไอ้ไอ้มือมือถือมันสั่นด้วย มือถือมันสั่นอะ โอ้ยมืดแล้วอะ ตุ๊กตา มันไม่อยู่ แต่ห้องน้ำเปิดอยู่ ห้องน้ำไม่มีอะไรเลยอะ มันไปไหนแล้วอะ เดินวนไปวนมาอยู่ในบ้านหลังนี้ เฮ้ย เรามาทางนี้ดีกว่า <laughs> เราจะไม่ไปยุ่งกับมัน เอ้า ตาย เอ้าแล้วมันก็ save ให้เรานี่ มัน save ให้เราเปล่า เหมือนมันจะ save ให้เรา เหมือนว่าถ้าเราเข้าผิดบานนะมันก็จะฆ่าเรา เมื่อกี้เราเข้าผิดบานไงเราเราเดินไปทางนั้นอะ มีเสียงเลยวะ มันมาขึ้นมา เสียง เสียงถ้าจะไม่ดีเลย เสียงอะไรนี้ เออ กลับทางเดิมได้ไหม <laughs> นี่คือที่ของฉัน โอ้โหฮ่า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  โอ้โห แกคืออาหาร โอ้โหมาเขียนเต็มเลยเว้ยโอ้โห โอ้โห เข้าทางนี้ก่อนประตูบ้านนั้นมัน มีคำว่าอาหาร เออ โอเคผ่านมาแล้วล่ะ เอาประตูบ้านนั้นมันปิด ก็ไปทางนี้แล้วกัน อาจจะต้องเข้าประตูให้ถูกบาน เฮ้ย ไปละไปละไปละ เฮ้ย ประตูเปิดอยู่ มันก็มานั่งอยู่ที่เดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับมันเลย อืม มีรูปถ่ายอีกละ รูปถ่ายของครอบครัวครัวหนึ่งที่ อะไรลูกชายคนโตลูกชายคนเล็กแล้วก็อีกคนหนึ่ง น่าจะเป็นไอ้ตุ๊กตาผีสิงนี่แหละ โอเคเราจะมาเข้าทางนี้ นี่อะไรวะ <laughs> มันเล่นมุกดีเว้ย เล่นมุกอะไรวะเนี่ย Oh my god อย่าตุ้งแช่ ห้ามตุ้งแช่ เฮ้ย <laughs> ตุ้งแช่มันไม่ตุ้งแช่แต่มันวิ่งมาเลย มันไม่ตุ้งแช่ โอเคมันไปมันมันวิ่งไปละ ไหนวะ เฮ้ย เปิดไม่ได้ สำรวจในห้องน้ำ เอ้ย เอ้ย มีกุญแจ โอเค มีเสียงแบบทุบประตูอะ เอาไปได้ละ คอมันหมุน คอมันหมุนไปทางนู้น <laughs> ตุ๊กตาผีสิง ตุ๊กตาผีสิงเอ้ย เฮ้ย มีเสียงแก้วแตก เสียงใครทุบเลยวะ โอ้ สว่างแล้วค่อยยังชั่ว รู้สึกดีขึ้นนะ พอมันสว่างปุ๊บนะ ฮะ มีกุญแจ กุญแจอะไรวะ เอา อาจจะกุญแจอยู่ที่เดิม ไม่เป็นกุญแจบ้านนี้ ไปวิ่งไป เอาไปวิ่งไป ชั่ว ตายแล้ว ก็ game มันก็คงจะมีแค่นี้แหละนะ โอเค สำหรับไป game Puppet Doll นี้ก็ ก็สนุกดีนะ มันก็มันก็ไม่ค่อยจะหลอนเท่าไหร่